สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 มีนา 59 นะครับ โจทย์บอกว่าถ้าพาราโบลารูปหนึ่งมีแกนสมมาตรทับกับแกน y และผ่านจุดปลายของส่วนของเส้นตรง 2x บวก 3y ลบ6เท่ากับ 0 เมื่อ x สอดคล้องกับสมการนี้ แล้วความยาวลาตัสเรกตัมของพาราโบลาเท่ากับข้อใด โจทย์ข้อนี้ถามหาความยาวลาตัสเรกตัมของพาราโบลาซึ่งก็คือ absolute 4c นะครับ เขาบอกว่าพาราโบลารูปหนึ่งมีแกนสมมาตรทับแกน y ถ้าพี่แบงค์วาดกราฟ แกนสมมาตรทับแกน y เนี่ยนั่นแปลว่าอะไร แปลว่าพาราโบลาแกนสมมาตรมันทับแกน y เป็นเส้นนี้ แกนสมมาตรคือแกนที่มันแบ่งครึ่งพาราโบลานะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นพาราโบลาไม่เป็นพาราโบลาหงายก็เป็นพาราโบลาคว่ำอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นแนวตั้ง แต่ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นหงายหรือคว่ำทีนี้เขาบอกว่าพาราโบลาเนี้ยผ่านจุดปลายของส่วนของเส้นตรง ปกติเราบอกว่ามันมีเส้นตรง เส้นตรงคือมันยาวไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าพูดคำว่าส่วนของเส้นตรงคือเราดึงมาแค่บางส่วน คือต้องมีจุดปลาย2อัน แล้วเหมือนกับว่าเราดึงมาแค่นี้ครับ เนี่ยเราเรียกมันว่าส่วนของเส้นตรง เขาบอกว่าผ่านจุดปลายส่วนของเส้นตรง 2x บวก 3y ลบ6เท่ากับ 0 เมื่อ x สอดคล้องกับสมการนี้ พอพี่แบงค์บอกว่างั้นก็มาแก้สมการนี้กันก่อนละกัน ตัวนี้คือ absolute root x กำลัง2ลบ x บวกด้วย absolute 3ลบ x ลบกับ absolute x ลบ3แล้วเท่ากับ 0 พอดีพี่แบงค์เห็นว่าตัวนี้ root x กำลัง2มันก็คือ absolute x ป่ะครับ root ของ x กำลัง2มันได้ absolute x ลบ x อยู่ บวกกับ absolute 3ลบ x ลบด้วย absolute x ลบ3เท่ากับ 0 อยู่ ประเด็นก็คือพี่แบงค์เห็นว่าตรงนี้มันเป็นค่าสัมบูรณ์บวกกับค่าสัมบูรณ์ การที่ค่าสัมบูรณ์บวกกับค่าสัมบูรณ์นั้นน่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นไฮไลท์ของมันก็คืออะไรครับ เราสามารถคิดวิเคราะห์ได้เลยว่าทั้งสองก้อนนี้ปกติมันมากกว่าเท่ากับ 0 การที่มันจะมาบวกกันแล้วมันได้0เนี่ยมันต้องเกิดจากการที่แต่ละก้อนเป็น0แน่ๆ เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็เลยสามารถสรุปได้ว่า absolute x ลบ x เนี่ยต้องเท่ากับ 0 และ3ลบ x ลบด้วย absolute x ลบ3ก็ต้องเท่ากับ 0 อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือได้เป็น absolute x เท่ากับ x และตัวนี้ถ้าพี่แบงค์ย้ายข้างนะ มันคือ3ลบ x เท่ากับ absolute x ลบ3ซึ่งพี่แบงค์คุ้นๆกับนิยามตรงนี้พี่แบงค์ขอลบนะครับ นิยามของ absolute x เนี่ยเป็นไง นิยามของ absolute x มีค่าออกมาเป็น x เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ 0 มีค่าเป็นลบ x เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 พี่แบงค์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเห็นชัดๆเลยตอนนี้ตัวนี้มันบอกว่า absolute x มันเท่ากับ x นั่นก็แปลว่าต้องเกิดจากการที่ x นั้นมันต้องมากกว่าเท่ากับ0แน่ๆส่วนตัว absolute x ลบ3เนี่ยกับ3ลบ x เนี่ยมันก็คุ้นๆกันอีก absolute x ลบ3เปิดออกมาเป็น x ลบ3เมื่อ x ลบ3นั้นมากกว่าเท่ากับ0แต่เปิดออกมาเป็นลบของ x ลบ3เมื่อ x ลบ3นั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ซึ่งถ้าเรากระจายลบเข้าไปมันก็คือลบ x บวก3อ้าวมันก็คือตัวนี้พอดีเลยสิ งั้นแปลว่าตัวนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับ3ถูกไหมครับ เอามาเชื่อมด้วยคำว่าและ งั้นบอกว่ามันคือ0ขึ้นไปกับ3ลงมา intersect กันก็คือได้ตรงนี้ แปลว่าจุดปลายของ x เนี่ย x ต้องมากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับ3ดังนั้นถ้าบอกว่าเมื่อกี้เรามีส่วนของเส้นตรงตัวนี้อยู่มีเส้นตรงอันนี้อยู่ถ้าอยากจะหาส่วนของเส้นตรงพี่แบงค์ลองหาดูซิว่า x เป็น0 y ได้เท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ลองแทนค่าดูนะครับถ้า x เป็น0ก็คือ โอเคมาทำกันเร็วๆแล้วกัน x เป็น0ตัวนี้เป็น0ไป y ก็ได้2ถูกไหม แล้วก็ถ้าหากว่า y ถ้า x เป็น3ปรากฏว่าถ้า x เป็น3นะ พอแทนค่าลงไปตัวนี้ออกมากลายเป็น6ใช่ไหม3คูณ2แล้วก็บวก 3y ลบ6เท่ากับ0 6ลบ6หายไปก็แปลว่า y ได้0ดังนั้นจุดที่มันมีอยู่ก็คือมีคู่ดับ0 2แล้วก็มีคู่ดับ3 0แปลว่าเป็นพาราโบลาที่ผ่าน2จุดนี้ทีนี้บังเอิญว่าแกนสมมาตรเนี่ยมันแกนสมมาตรมันทับแกน y ด้วย ถ้าบอกว่าแกนสมมาตรทับแกน y แล้ว จุดจุดหนึ่งมันอยู่ตรงนี้เราสังเกตอะไรบางอย่างไหม ปกติการที่แกนสมมาตรมันผ่านเนี่ยมันจะต้องผ่านจุดยอดเท่านั้นถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็เลยบอกได้ว่าไอ้จุด02ตัวนี้มันก็คือจุดยอดของพาราโบลาเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นพาราโบลาที่มันผ่านจุด030ก็เท่ากับมันเป็นพาราโบลาที่มันกว้างอย่างนี้เลย โอเคไหม ก็กลายเป็นพาราโบลาคว่ำ ทีนี้โจทย์อยากรู้ absolute 4c ถูกไหมงั้นพี่แบงก์ก็มาสร้างพาราโบลาตัวเนี้ย การสร้างพาราโบลาตัวนี้ทำไงดีแบงก์ขอเลื่อนลงหน่อยละกัน พาราโบลาตัวนี้คือ แนวตั้งต้องเป็น x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 4c y ลบ k HK รู้แล้วว่าคือ 0 กับ 2 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือกลายเป็น x กำลัง 2 เท่ากับ 4c y ลบ 2 หา c หาโดยการที่มันผ่านจุด 30 นะครับ งั้นเอา 30 ลงมาแทนค่า ก็เลยกลายเป็น 3กำลัง 2 เท่ากับ 4c คูณกับ 0 ลบ 2 แปลว่า 4c มีค่าเท่ากับ 9 ส่วนลบ 2 แต่โจทย์ถามหา latus rectum ซึ่งเมื่อกี้พี่แบงค์บอกไปแล้วว่ามันคือ absolute 4c มันก็คือ absolute ของลบ9ส่วน 2 ซึ่งก็คือ 4.5 ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ 9 ส่วน 2 ก็คือ choice 3 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่พี่แบงค์ได้ออกมาก็คือตรงนี้นี่เอง แล้วตอนนี้สิ่งที่อยากให้ มองอีกรอบนึงนะครับ ก็คือการที่พี่แบงค์คิดวิเคราะห์เรื่องของการที่เป็นค่าสัมบูรณ์ แล้วมาบวกกันเท่ากับ0เนี่ย มันสามารถบอกได้เป็นอย่างนี้ออกมา โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่แบงค์ตอบ9ส่วน2 choice 3นะครับ